สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้อง FC เฮาเข้ามาเบิ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเฮาพิเศษเฮาให้เด่นไว้ 8 กับ 4 พิเศษเฮาก็หลุดเนาะค่ะ ปกติเฮาให้เด่นไว้ 9 กับ 5 เลขเด่นเฮาก็หลุดเนาะค่ะ VIP เฮาให้เด่นไว้ 1 กับ 7 VIP มาเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่ง กะสิโชคสิหมานกันอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาตามต่อกับฮานอยของเฮาใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ฮานอยของเฮาก็สิมีพิเศษเด่น 0 กับ 6 เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 04 37 64 31 ปกติเด่น 4 กับ 0 สองตัวก็สิมี 48 75 08 71 VIP เด่น 7 กับ 3 สองตัวก็สิมี 71 03 04 31 นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮามื้อนี้ พี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทางช่องเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อความเพลิดเพลินเด้อค่ะ เล่นเฮาก็เล่นแบบมีสติ บ่แม่นเล่นให้เจ้าของเป็นทุกข์เนาะค่ะ ในยุคโควิดจั่งซี้ เฮาออกไปไสมาไสบ่ได้ เฮาก็มาเบิ่งเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมีเลขมาไว้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าเลขรวมของเฮา แอดสิเอาเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งเอาไว้ก่อนเด้อค่ะ อย่าฟ้าวเล่น อย่าฟ้าวลงทุน เฮาเบิ่งเอาไว้ก่อน ถ้าว่ามันเข้า เฮาก็จั่งค่อยลงทุนเนาะค่ะ เฮาเบิ่งไว้หลายๆ มื้อก่อน ถ้าว่ามันเข้า เฮาก็จั่งค่อยลงทุนเนาะค่ะ เลขของเฮาก็สิมีเลขรวมเนาะค่ะ เลขรวม มี 06 13 16 26 63 68 70 76 96 นี่แหละค่ะ คือเลขไอ้นอยรวมของเฮา ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งไว้เด้อค่ะ อย่าฟ้าวเสี่ยง อย่าฟ้าวลงทุน นอยรวมของเฮามีอยู่เก้าคู่เนาะค่ะ แอดก็ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งกันไปหลายๆ มื้อ เบิ่งกันไปโดนๆ ถ้าเห็นว่า นอยรวมมันเข้า เฮาก็จั่งค่อยลงทุนเนาะค่ะ ถ้าเห็นว่ามันบ่เข้า เฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุขความเจริญ บ่อึดเงินใช้ บ่ขาดถุงขาดไถ่เด้อค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องเฮาถูกหวยรวยเบอร์ในมื้อนี้กันสุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ